ชาวนครปฐมเวลาไปสนุกสุด
ได้
joy กับงาน Japan Signature เทศกาลอาหารญี่ปุ่นสุดยิ่งใหญ่ที่ยกมาไว้กลางเซ็นทรัลนครปฐมลานกิจกรรมชั้น
เทศ ที่ ณ
G ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาส่วนวันนี้เราขอรับบทเป็นไกด์พาไปส่องว่าภายในงานมีอะไรน่ากินบ้างเริ่มกันที่เรามาซูดราเมงเส้นสดของร้านเคียวไดร้านถัดไปคือฟิลอิซากายะเหมาะมากที่จะมานั่งชิลกินของปิ้งย่างกิวย่างนี่คือแนะนำเลยเมนูอื่นพวกข้าวหรือราเมงทางร้านก็มีนะเห็นแล้วถึงกับอู้หู
ส่วน เริ่ม ร้าน วา เม เห็น หนวด
ทาโกะที่วางไว้เรียงรายเหนียวเคี้ยวง่ายต้องลองอันนี้ก็คือรวมของกินเล่นแล้วไหมทางเกี๊ยวซ่าพิซซ่าญี่ปุ่นแล้วก็โคโรเกะสเลือกกินไม่ถูกตอนนี้ต้องมาติ๊กถูกกับราเมงข้อสอบเลือกคำตอบที่ทำให้เราอร่อยโดนใจก็ไปต่อกันเลยที่ข้าวไข่ข้นใครที่ชอบความนุ่มนวลต้อง
ไม่ ร้าน มี เอา แต่ มา แล้ว ใคร
love ยิ่งเพิ่มท็อปปิ้งเข้าไปนะความอร่อยนี่คือเบิ้ลไปคูณสองชาติคืออร่อยเข้าถึงได้ทุกวัยสิ่งนี้แล้วใครจะไม่ใจเต้นตุบๆปลาส้มช่างน่ากินกุ้งดองก็น่าโดนไอศครีมโคนร้านนี้คือที่สุดแต่เราก็จะยังไม่หยุดไปกันต่อที่ไดฟุกุให้เลือกหลากหลายไส้เลยที่เด็ดของร้านนี้ที่เราอยากจะแนะนำเลยก็คือชูครีมไส้คือมาอย่างแน่นอุ้งเท้าแมวก็เลิศนะให้สิบเต็มทั้งความอร่อยและความน่ารักมันหวานนี่ก็ต้องมาโดนกินเพลินสุดๆร้านนี้ก็ยังมี
แล้ว ความ รส เห็น ปลา ส่วน มี แล้ว ใส่ เค้ก ให้ มัน แล้ว
corn dog ด้วยน้องๆหนูๆต้อง
น้อง
love แน่เรานี่แย่แล้วโดนหมูกรอบชาชูของร้านนี้ตก
ส่วน โดน ยังไม่พอเพียง
เท่านั้นโดนทาโกะของร้านนี้ตกอีก
มาโดน น้ำจิ้ม
คือแซบโดนใจสุดๆความที่มันแซบถึงใจ
ด้วย
ก็หันมาเจอร้านโอเด้งพอดีสินใจทันทีว่าโอเด้งนี่แหละตัวช่วยฉันดีคือกลมกล่อมสดคล่องคอก็ไปกันต่อที่พิซซ่าญี่ปุ่นเสียบไม้ให้เลือกหลายหน้าน่ากินมากส่วนร้านนี้ต้องขอแนะนำราเมงข้าวซอยฟิวชั่นที่เข้ากันสุดๆยิ่งสั่งมากินคู่กับไก่ทอดนะบอกเลยว่ายิ่งฟินขนมเหรียญสิบเยนชีสยืดก็มาตอนดูพี่เขาทำก็ว่าเพลินแล้วมายืดก่อนกินเพลินและทั้งฟินเข้าไปอีก
ตัด ซุป แล้ว มี ส่วน เป็น แล้ว บอก ขนม ตอน เอา ทั้ง
ส่วนร้านถัดไปนอกจากจะตาโตกับไดฟูกุสตรอเบอรี่ลูกยักษ์แล้วซอสของทางร้านก็คือ
หมูผัด
ดี I Love
นาทีนี้
มัทฉะต้องเข้าจนคอแห้งแล้วก็ขอแวะจิบเครื่องดื่มหน่อยคู่กับวัฟเฟิลและโมจิหยดน้ำของทางร้านเองก็คือลงตัวร้านถัดไปนี้มีทั้งดังโงะแล้วก็พายชอบพายร้านนี้แป้งเขามีความกรุบของน้ำตาลปัญญากิก็มีไส้คือมาอย่างแน่นเราอดใจไม่ไหวตลอดกับทางฮูลูไม่ว่าจะเคลือบน้ำตาลหรือเป็นผลไม้สดๆร้านก็มีต้องขอบอกก่อนเลยว่า
พูด กิน ส่วน เรา เพราะ อบ แล้ว ไม่ ทางร้าน และ ภายในงานยังมีร้าน
ที่น่ากินอื่นๆอีกมากมาย
เมนูของ
ข้าวเมนูของหวานทั้งเป็นแบบของทานเล่นและกินจริงจังอร่อยกันให้จุใจส่วนใครจุกจนกินไม่ไหวแล้วนั้นกลับบ้านก็คือคำตอบขนมนำเข้าจากญี่ปุ่นเนี่ยเราเห็นเป็นอันต้องซื้อตลอด
ที่ เลือก ส่วน ซื้อ อย่าง เรา
พวกขนมของเล่นญี่ปุ่นกินได้ก็มีนะ หรือว่าใครที่เป็นสายมูเครื่องรางนำโชคของญี่ปุ่นก็มีจำหน่ายด้วยภายในงานนี้พิเศษอีกขั้นสำหรับผู้ถือบัตรเครดิตอีออนสิทธิพิเศษในงานนี้ด้วยนะคะจัดเต็มความฟินกับร้านเด็ดร้านดังงาน
เครื่อง แล้ว สำ มี มา ที่
Japan Signature กันได้เลยนะ